สวัสดีครับ เขานี่แหละเป็นสังเวียนแม่ครับของแท้ ที่ซอมบี้จะไม่แพ้ใครนะครับ เพราะเขามีดาบเพชรที่ผมมีอยู่ มันช่างโหดร้ายมาก รู้ไหมไม่ทำอะไรได้ เราไปดูกัน ผมจะให้ไอรอนโกเลมห้าตัวลุมครับ ริมจะชนะได้หรือเปล่า ห้าตัวเลยนะครับ ถ้าแพ้แสดงว่าซอมบี้นั้นโหดเกินไป ผู้ชม ท่านผู้ชมน่าจะอึ้งกันใหญ่แน่นอน เมื่อท่านเห็นแล้ว สักสี่ตัวพอ เมื่อท่านเห็นแล้ว จะอึ้งว่าซอมบี้ทำได้ไง ล่ะครับ นี่นะครับ มันฆ่าโกเลมอย่างรวดเร็ว เออ เออ เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมงงไหมครับ ทำไมถึงมันฆ่าได้รวดเร็วขนาดนี้ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ เพราะเป็นเพราะว่า มึงถอยออกไปก่อนดิ จะทดสอบ เฮ้ย ย้ายฟันหน้า ตายเลยเนี่ย แค่ครั้งเดียวก็ตายแล้ว นะครับ ปึ่ม แค่ครั้งเดียวก็ตายเลยนะครับ มาช่างเป็นอะไรที่ดาบมหัศจรรย์มาก ถึงท่านเจ้านี่ฆ่าได้เกลี้ยงเลย เพราะนั้นผมจะเอาประมาณ เออ มันเล่นเอาจริงเลยนะเนี่ย มันผมไม่เคยเห็นซอมบี้เข้าใส่อะไรโกเลมอะไรขนาดนี้มาก่อน มันมีของเมื่อเลยเข้าใส่อย่างนั้นนะ ละมั้ง <laughs> เอาประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าเกิดผมไปตีมันหนึ่งครั้ง เอาละครับ เฮ้ย เฮ้ย หูย ในที่สุดหมาก็ชนะ เป็นไรเนี่ย มันจะรุนแรงขนาดนั้น ไม่อยากเชื่อว่าไอรอนโกเลมยังเอาไม่อยู่เลยแล้วหมาเอาอยู่มันช่างโหดร้ายขนาดนี้เดี๋ยวผมมา ก็กลับมานะครับ <coughs> คือ ตอนนี้คือตอนที่ผมทำสามตัวแล้วตอนนั้น เฮ้ย ผมรักษาไปแล้วเมื่อกี้แต่กำลังจะทำงาน ผมจะให้ไปเจอกับไอรอนโกเลม สิบตัวเฮ้ย สี่ตัวเฮ้ยไม่เอา ห้าแล้วกัน เกิดมาตายเหรอ มันจะโหดร้ายเกินไปแล้ว ออกไปดิ ไอ้บ้า โอ้โห โหดร้ายไม่แพ้กัน แล้วผมจะ มาสอน ใช่แค่นี้นะครับผมก็มาจะสอนด้วยมาสอน เดี๋ยวผมจะมาสอนนั่นด้วย โอเค ผมจะมาสอนทำการรักษา ชาวบ้าน เอ็น พี ซี ที่กลายเป็นซอมบี้นะครับ ผมจะลองนะครับ เฮ้ยไปเดี๋ยวไป เออไอ้บ้า จบยัง โอเค เหลือแค่นี้นะครับ ออกไปก่อนออกไปข้างในเดี๋ยวโดนไฟไหม้ น่ะ ลิดใกล้หมดแล้วน่ะ ให้เราเอาน้ำยา อ่อนแอ <coughs> แบบปลาได้นะครับ <coughs> เนี่ยนะครับ พอมาสักนานๆหน่อย เพราะว่ามัน กว่าจะ กลับเป็นร่างเดิมได้จะให้เราปาไปครับ ป้อนแอปเปิลเข้าไปจะมีเสียงอะไรบางอย่างอะ <coughs> โอเคเดี๋ยวผมมาสู่ตอนหน้านะครับ ไม่เอาดีกว่า ผมมันบ้าป้อนหลายครั้งความจริงป้อนครั้งเดียวก็หายแล้ว ระเบิดอะไรเนี่ย อะไรมึงตัวสั่นนะดิ โดนยานี้เข้าไป ยาอ่อนแอ เฮ้ย เอานะครับ เอ่อมันกว่าจะได้มันก็ยากเย็นผมขอทำงี้แล้วกัน อ่าเป็นไงบ้าง เสียงที่น่ากลัวมาก เมื่อไหร่มันจะหายเนี่ย แป๊บนึง ทดสอบไปเรื่อยๆกัน ขังไว้ก่อน เออก็อยู่อย่างนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะสอนทำนั่นด้วย <coughs> แป๊บหนึ่งนะ เอาละครับโอ้โห แป๊บวันดีวันดีอะไรเนี่ย เหยียบเหยียบ โอ้ มานี่มานี่ หลอกล่อมันมา แล้ว โค ดอกหูกันแน่นอนเลย ผมจะทำให้มันหนูตลอดเวลา เอายาพิษเหรอ ผมบ้ายา